ครับคุณผู้ชมครับมีรายงานข่าวเนี่ยครับ บอกว่ามีความคิดเห็นจากบิลอีวานิน่าอดีตเจ้าหน้าที่ต่อต้านข่าวกรองของสหรัฐนั้นได้ออกมาแสดงความกังวลร่วมกับทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนะครับพวกเขากำลังมองว่าเวลานี้เนี่ยเครนที่ถูกติดตั้งเอาไว้ตามท่าเรือหรือว่าสถานีขนถ่ายสินค้าต่างๆในสหรัฐอเมริกานั้นมันกลายเป็นอุปกรณ์สอดแนมที่สำคัญของทางด้านจีนครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐอเมริกานั้นกล่าวหาว่าจีนมีการส่งบอลลูนเนี่ยเข้าไปสอดแนมสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการยิงตกกันไปจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับการวิเคราะห์บอลลูนดังกล่าวนั้นเนี่ยผลก็เงียบหายกันไปนะครับไม่ได้มีการออกมาว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นบอลลูนสอดแนมอย่างที่สหรัฐอเมริกากล่าวหาหรือไม่แม้ว่าจีนนั้นจะบอกนะครับว่าบอลลูนดังกล่าวนั้นไม่ใช่บอลลูนสอดแนมเป็นบอลลูนสำรวจสภาพอากาศแต่ว่ามันเกิดการพลัดหลงทางเข้าไปเนี่ยในสหรัฐอเมริกาก็ตามนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นล่าสุดครับทางด้านในส่วนของบิลอีวานิน่านั้นบอกนะครับว่าเรื่องของเครนเนี่ยเป็นความน่ากังวลเพราะว่าที่ผ่านมานั้นจีนเนี่ยมีเทคโนโลยีโดยเฉพาะถ้าไปเทียบเคียงเนี่ยก็คือหัวเว่ยเทคโนโลยีบริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของจีนนั้นมีผลิตภัณฑ์ในลักษณะแบบนี้และมีผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องห้ามในสหรัฐอเมริกาหลายอย่างเพราะมองว่าหัวเว่ยนั้นเนี่ยเข้าไปสอดแนมสหรัฐอเมริกาทีนี้มาถึงเรื่องของเครนกันบ้างครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับมีความกังวลเนื่องจากว่าเครนของสหรัฐที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานั้นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเครนที่ผลิตโดยบริษัทเซี่ยงไฮ้เจิ้นหวาเฮฟวี่อินดัสทรีครับเป็นบริษัทของจีนที่เข้าไปทำตลาดในสหรัฐแล้วก็มีการส่งมอบเครนคุณภาพสูงแต่มีราคาที่ต่ำกว่าซัพพลายเออร์รายอื่นๆของชาติตะวันตกนอกจากนั้นเนี่ยครับเซี่ยงไฮ้
อืม ค่ะ
เจิ้นหวาเฮฟวี่อินดัสทรีนั้นเนี่ยเขาไปร่วมมือกับบริษัท Microsoft ครับแล้วก็บริษัทอื่นๆนำเอาระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับเข้าไปติดตั้งเอาไว้ที่เครน
ค่ะ
เพื่อทำให้เครนนั้นเนี่ยสามารถวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ทันทีคุณยกสินค้าอะไรขึ้นไปสินค้าในตู้มีเท่าไหร่นะครับคือมันจะถูกประมวลข้อมูลทั้งหมดเนี่ยส่งกลับเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมด
อา
ซึ่งตรงนี้แหละสหรัฐมองว่ามันกำลังกลายเป็น เรื่องสำคัญสำหรับสหรัฐอเมริกาด้านความมั่นคงเขาบอกว่าอ้าวต่อไปถ้างั้นเนี่ยจีนจะรู้หมดเลยนะ
ค่ะ
สหรัฐนำเข้าสินค้าอะไรมาจากไหนเป็นจำนวนเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่เนี่ยจีนวิเคราะห์ได้หมดแล้วสองเนี่ยนะครับ เพนตากอนเป็นห่วงมากไปกว่านั้นบอกว่าถ้าเพนตากอนนั้นเนี่ยมีการสั่งเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์ด้านความมั่นคงต่างๆเข้ามาเนี่ยเครนเหล่านี้จะสามารถอ่านข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแล้วส่งข้อมูลให้กับทางด้าน รัฐบาลจีนได้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นความไม่ปลอดภัยนะครับตอนนี้ก็เลยกำลังผวานะฮะว่าเครนเหล่านี้เนี่ยจะกลายเป็นเครื่องมือสอดแนมครั้งใหม่ของจีนนะครับก็ต้องรอดูว่าสหรัฐนั้นเนี่ยจะจัดการอย่างไรเขาบอกว่าก่อนหน้านี้สภาคองเกรสนั้นเนี่ยก็ได้มีการผ่านกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับออกคำสั่งให้ศึกษาว่าเครนที่ผลิตโดยชาวต่างชาติตามท่าเรือต่างๆของสหรัฐนั้นมีความเสี่ยงด้านความมั่นคงหรือไม่
ค่ะ อืม
นี่ถึงกับตอนนี้ไปออกกฎหมายแล้วนะครับต่อไปสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยคงไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรแล้วล่ะครับ
ค่ะ
กลับไปใช้รุ่นเก่านะฮะเพราะว่า มันจะได้ไม่วิเคราะห์ข้อมูลได้
ระแวงไปหมดเลย
ระแวงหมดครับตอนนี้หวาดระแวงวิตกกังวลอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองนั้นเคยทำกับประเทศอื่นหรือไม่อย่างไรก็ไม่ทราบนะฮะ
ค่ะ อา
วันนี้ก็เลยระแวงว่ากลัวชาติอื่นนั้นทำกับตัวเองด้วยครับ